พูดถึงการผลิตสื่อ ในปัจจุบันเนี้ยมีการผลิตสื่อออกมาค่อนข้างมากมาย มีสื่อสำเร็จในรูปแบบต่างๆ โดยเฉพาะยิ่งปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีค่อนข้างจะสะดวก และก็สามารถเข้าถึงได้ง่าย สื่อหลายๆอย่างที่เราพบ ในรูปแบบของมัลติมีเดีย พอเราเอาไปใช้จริงๆแล้วในบางเนื้อหามันไม่สอดคล้องและไม่ ถูกต้อง กับจุดประสงค์ที่เราตั้งไว้บางทีครูเนี่ยจะต้องสรรหา วิธีการคิดที่จะผลิตสื่อด้วยตนเอง ฉะนั้นเวลาที่เราจะ คิดหรือเวลาที่เราจะสร้างหรือผลิตสื่อขึ้นมาเนี่ยอยากให้ครูเนี่ย พยายามมองหา หลายๆอย่าง สิ่งที่เราพบสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราสามารถที่จะหยิบ ยกมาจากส่วนต่างๆของ มีเดียต่างๆ เราก็จะสามารถที่จะเอามาพยายามที่จะผนวกหรือตัดต่อใหม่หรือสร้างขึ้นใหม่ด้วยตัวเราเองได้ แล้วก็จะถูกต้องตามวัตถุประสงค์ของเรามากขึ้น ไม่ใช่หยิบมาใช้หยิบคนนั้นผลิตทีคนนี้ผลิตที ก็ไปหยิบของเขามาใช้เลยโดยที่ไม่ได้ ศึกษาให้ถ่องแท้ยิ่งในโลกปัจจุบันเนี่ย มันก้าวหน้าค่อนข้างมาก มีหลายๆปัจจัยที่เราสามารถที่จะเลือกสรรและเอามา รวบรวม แล้วยิ่งถ้าเราเข้าใจเทคโนโลยีสมัยนี้การผลิตด้วยตนเองก็จะง่ายขึ้น ก็หวังว่าในอนาคตเนี่ย ครูจะใช้ศักยภาพของ ไอ ที หรือเทคโนโลยีที่มีอยู่รอบตัวเนี่ย มาสรรสร้างในการผลิตสื่อ ให้มากขึ้นแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับเด็กๆได้ครูในฐานะผู้สอน ก็ต้องคิดเหมือนกันว่า ครูเองก็ต้องเรียนรู้จากสถานประกอบการที่เด็กๆเขาไปฝึกหรือปฏิบัติงานด้วย เพราะครูจะเป็นตัวที่จะนำ สิ่งที่อยู่รอบข้างในสถานประกอบการหรือสิ่งที่อยู่ในสถานประกอบการต่างๆนั้น มาประยุกต์เข้ากับบทเรียนของตัวเอง ถ้าครูได้ลงไปสัมผัสได้ไปเห็นสภาพของสถานประกอบการได้ไปเรียนรู้ร่วมกับเด็กๆถึงจะเป็นบางช่วงบางขณะ การนำสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในสถานประกอบการมาปรับมาปรุงแต่งมาสร้างให้เป็นสื่อร่วมกับการเรียนการสอนในสถานศึกษาเนี่ยจะทำให้เด็กเกิดศักยภาพความเข้าใจได้ค่อนข้างมากหรือบางครั้งเนี่ย เรานำเด็กไปเรียนในสถานประกอบการทฤษฎีบางทฤษฎีมันอธิบายแล้ว ยากแก่ความเข้าใจ แต่ถ้าไปอยู่ในสถานประกอบการจะเห็น การปฏิบัติณขณะนั้นเกิดขึ้นณช่วงนั้นเวลานั้น ทำให้เด็กเนี่ย สัมผัสได้เข้าใจได้แล้วก็ concept หรือว่าความคิดรวบยอดก็จะกระจ่างมากขึ้น เพราะฉะนั้นการนำศักยภาพของสิ่งแวดล้อมในสถานประกอบการ มาประยุกต์ใช้กับการเรียนการสอนเนี่ยหรือมาเป็นส่วนหนึ่งของสื่อที่ใช้ในการเรียนการสอน จะทำให้เด็กเนี่ยเกิดความเข้าใจมากขึ้น และครูเองก็จะกระจ่างในวิธีการสอนของตัวเองด้วย